หลังมานี่ เขาก็มานั่งดูมาดูอยู่ครั้งสองครั้งเขาก็เลย
ตอนที่ดูครั้งแรกนี้ยังไม่เชื่อใช่ไหม
เขาไม่เชื่อ
ฟังฟังเขาฟังดู
มาเชื่อครั้งที่เท่าไหร่
ไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วก็ไม่ไม่ไม่ complain อะไรทั้งนั้นก็ดูเฉยๆนะ
ดูก็เฉยๆแต่ไม่เชื่อ
ไม่ไม่เชื่อแต่ไม่เชื่อตอน
อืม
ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาดิ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะต้องให้เล่า
ครับผม อ่า
มันเกิดเหตุการณ์อะไรถึงได้เชื่อ
เหตุการณ์ที่เขาหนึ่งการหายใจของเขาเหมือนหัวใจมันมันเต้นผิดผิดปกติใช่ไหมฮะ
เป็นโรคเหรอคะ
เขาหัวใจโต
เป็นโรคหัวใจโต
ไปไปตรวจไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่าไปตรวจทุกอย่างเลยนะคะเจาะเลือดเจาะอะไรคุณหมอก็บอกว่า
อ่า ตรวจ
พออยู่ๆตอนแรกไปก็เดินไปกันดีๆที่โรงพยาบาลพออยู่ๆพอเขาตรวจหัวใจเต้นเสร็จเขาไม่ให้เดินเลยค่ะทางโรงพยาบาลไม่ให้เดินเขาไปเอารถมารับเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
เอารถมาบอกว่าพี่อย่าไปนะพี่อย่าไปพี่อยู่ตรงเนี้ยถ้ากลางวันพี่ยังไม่ทานข้าวพี่ก็อย่าไปเดี๋ยวให้คนไปซื้อมาให้ก็เลยถามว่าคุณหมอพี่เป็นมากขนาดนั้นเหรอเขาก็บอกอยู่เฉยๆพี่ไม่ต้องไปเลยตอนนี้ก็เลยว่าเป็นอะไรพอเวลาเขาวิจัยโรคออกมาเขาก็บอกว่าเป็นโรคหัวใจโตนิดหน่อย
เออ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นโรคความดันไขมันในเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือครบแต่ไม่เป็นเบาหวานนะคะก็เลยตกใจก็เหงื่อแตกเลยเสร็จแล้วตอนนี้ก็พอเขาก็ให้ยามานะคะพอให้ยามาก็มาบ้านมาบ้านก็มากินกินไปแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นหนักตอนกลางคืน
อืม อืม ค่ะ อืม
เป็นเป็นตอนกลางคืนนี่ตอนประมาณสี่ห้าทุ่ม จากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะให้ลูกขับรถไปให้ที่สุรินทร์ไปให้คุณหมอตรวจพอไปที่โรงพยาบาลเสร็จหมอเขาก็วัดความดันวัดอะไรมีแต่ศูนย์หมดเลยนะคะเลยว่าตายแล้วพอมองตาไปปุ๊บเห็นเขาเอาเครื่องวัดหัวใจมาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกคือ
อืม อืม มันไม่ทำงาน
มันเหมือนกับว่า เหมือนกับคนตายไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตามความคิดนะคะแล้วหมอก็ก็เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนเอานั้นมาเปลี่ยนนี่มาเสร็จแล้วก็จนกระทั่งว่าเจอหมอสามสี่คนก็มาช่วยกันดูเสร็จแล้วก็อยู่ทั้งคืนแล้วก็กลับมาบ้านพอมาบ้านก็มานั่งดูโทรทัศน์นี่แหละค่ะ
ค่ะก็คือศูนย์ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
พอเห็นแล้วก็เหมือนกับคนป่วยกำลังพักฟื้นนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ดูดูไปเห็นอาจารย์เนี่ยเห็นหลายๆคนที่อาจารย์เคยเห็นมาตลอดแต่ว่าวันนั้นมาถึงก็เห็นอาจารย์ก็อวยพรให้คนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดิฉันก็นั่งอยู่ข้างหน้าโทรทัศน์ดิฉันก็ยกมือด้วยอาจารย์ว่าอะไรก็ว่าตามแล้วก็อาจารย์เอ่ยชื่อคนนั้นดิฉันก็เอ่ยชื่อฉัน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็เลยบอกว่าสาธุขอให้
ค่ะ
ดิฉันหายเถอะแล้วก็ถ้าให้ให้หายภายในสามวันภายในสองวันในสามโรคแล้วถ้าหายดิฉันจะทำอย่างนี้ขออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจารย์เชื่อไหมคะไม่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมงเลย
ค่ะ
ยาดิฉันไม่ได้กินเลยยาโรคหัวใจโรคอะไรกินบ้างไม่กินบ้าง
ค่ะ
ก็แปลกนะก็เลยเนี่ยเขาก็เห็น ค่ะเขาก็เห็นแล้วเขาก็เลยนี่แหละก็เลย
อืม
สนใจเลยว่าเออ
ไปหาหมอทีหลังหมอยังทักเลยว่า
หมอยังทักเลยค่ะ
อาการดีขึ้นมากบอกไปทำอะไรมา
หมอผมไปทำอะไรมาแล้วจะกล้าบอกหมอไม่ได้ว่าอนุโมทนาทีวีอ่ะ
ค่ะหมอ อืมก็ก็ไม่บอก
ก็ก็บอก
<laughs> ไม่บอกค่ะ
ไม่ก็บอกว่าทานยา
ก็ไม่ได้บอกอะไรก็บอกว่าคุณหมอให้ยาอะไรไปก็ทานตามนั้นแหละค่ะก็ทานแต่ว่าไม่ทานทานตรงที่เขาบอกทานบ้างไม่ทานบ้างจะเลือกเอายาอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะก็แปลกแล้วคุณหมอเชื่อไหมคะมาวันนี้ที่ว่ามาบริมาทำบุญนะคะ
ค่ะ
จนถึงเดี๋ยวนี้นะคะพูดความเป็นจริงนะดิฉันไม่มีเต้นเลยไม่มีอะไรเลยในหัวใจเนอะเหมือนหายไปเลยอะ ค่ะนี่พูดจริงๆเลยค่ะสาธุ <laughs> ดีใจดีใจ
เรื่องนี้เรื่องนี้ต้องคุยกับท่านนายกเนาะ <laughs> ท่านนายกก็เคย มันโล่งไปหมดเลยมาแล้วใช่ไหมคะโรคเส้นเลือดหัวใจตีบอันนั้นน่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
อันนี้หัวไม่เหมือน
หัวใจโตเต้นโครมครามเลยเหรอคะ
เขาว่าโต จริงๆค่ะยังกลัวว่านอนแล้วจะไม่ตื่นโคมเต้นพุบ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 อย่างเงี้ยค่ะมีลักษณะ
คล้ายๆเขาเรียกว่าหัวใจแกว่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเหมือนกับพุบพุบเหมือนกับ
ค่ะค่ะ แค่อนุโมทนาในทีวีเนี่ยนะคะ
ค่ะขอยืนยันเลยค่ะว่าอย่างนี้ถามดูได้เลยค่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรนั่งอยู่
แล้วแล้วแล้วตั้งอธิษฐานในใจว่าอะไร
แล้วก็
ขอให้โรคหัวใจหาย
ค่ะขอให้สามข้อขอ
หนึ่งให้โรคหัวใจ
หนึ่งขอให้โรคหัวใจหายสองให้ไอ
ไอด้วย
ไอ
ให้
พอการไอ
ค่ะไอไอไอค่ะ
ไอทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ได้นอน
แต่ว่าหมอ
ไอทั้งวันทั้งคืน
นะ
ค่ะแต่ว่าคุณหมอนี่บอกว่าถ้าทานไอ้โรคเกี่ยวกับความดันหรือโรคอะไรเนี่ยสองอย่างมันจะทำให้ไอแต่ว่า
อืม
น่ารำคาญนะคะ
อือหือ
แล้วก็อันที่สามก็ดิฉันก็พูดถึงเรื่องเงินน่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องเงินอยู่อย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ขอให้ได้ขอให้เขาเอามาให้อะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ในสามอย่างในสองวันไอหายไอหายวันแรกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หัวใจนี่ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ภายในชั่วโมง
ค่ะภายในชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเรื่องเงินก็ได้พอมาอีกสักประมาณยังไม่ถึงสามสี่วันเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอะไรอย่างนี้ค่ะคุณ อาจารย์
ค่ะ
ก็ดีใจ
ค่ะ
ค่ะก็เลยตั้งหน้าตั้งตาจะมาที่นี่แต่ว่าเคยดูดูในโทรทัศน์ก็บอกว่าวันธรรมดานี่ไม่ทะไม่อาจารย์ไม่มาใช่ไหมคะจะมาวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยพอดีว่างก็เลยโทรศัพท์ค่ะดิฉันว่าจะทำบุญหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็เห็นอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางก็เลยบอกว่าเนี่ยทั้งเครื่องสำอางทั้งทำบุญอะไรเนี่ยในหนึ่งหมื่น
ค่ะ ค่ะ หนึ่งหมื่นค่ะ
ค่ะดิฉันก็พูดอย่างนี้ค่ะ
ค่ะตั้งอธิษฐานจิตไว้แบบนี้
ก็ ค่ะแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะแล้วได้ทำตามไปแล้ว
ก็ทำทำไปแล้วยังไม่เครื่องสำอางยัง
บางส่วน
<laughs> กำลังมองนั่งดูอยู่ว่าค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะแต่จะทำให้ครบหนึ่งหมื่น
ค่ะแต่ความตั้งใจที่ให้พระพุทธองค์ท่านบอกว่า
ค่ะ
อานิสงส์ของบุญเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ตอนที่คิดแล้ว นะคะ
คงจะใช่อาจารย์ใช่แน่ๆค่ะนี่วันนี้ธรรมดาก็จะอะไรอยู่บ้างนะคะแต่วันนี้ไม่เป็นเลย
ค่ะเพราะอาจารย์หายตั้งแต่ก่อนมาแล้ว อุ้ยคนเป็นโรคหัวใจนะมาทำงานหนักไม่ได้นะ
ค่ะแต่แต่วันนี้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยค่ะไม่เห็นเต้นไม่
ใช่ป่ะ อาจารย์ทำอะไรบ้างที่หนักๆอ่ะ
อ่าผ่าฟืนจนมือเนี่ยจนมือพอง
ผ่าฟืน โอ้มือพองจริงๆ
ค่ะทำทำค่ะ
บวมเลยเป็นน้ำเลย
เขาไม่เคยทำงานนี้
ค่ะใช่
ไม่เคยทำงาน
ค่ะแต่ทำแล้วมีความสุขค่ะ
อ่าแล้วเหนื่อยไหม
มีความสุขอยากหาย ก็ไม่เห็นเหนื่อยนะคะธรรมดามันจะเหนื่อย
ธรรมดาทำได้ไหมแบบเนี้ย
ก็ไม่เคยทำแล้วก็ไม่อยากทำกลัวเพราะว่าโรคหัวใจขนาดเดินก็ยังไม่เดินคุณหมอยังบอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โรคหัวใจนี่เป็นมากี่ปี
ก็รู้สึกจะมาเป็นเป็นปีแต่ไม่ได้
ปีปีนี้
ปีนี้
สนใจแต่ไม่
ป้า
ค่ะ
สนใจค่ะพอไปเพิ่งไปหาหมอค่ะ
แต่ไม่สนใจแต่ว่ามันเต้นแบบ
ค่ะตรงขาเต้น
เต้นดังมากแบบเต้นแรง
ครับ มีความรู้สึกว่าเต้น เหมือนกับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนั้นนะ
เรารู้สึกเลย
การรู้สึกค่ะ
ค่ะแต่หลังจากที่อนุโมทนาบุญในทีวีแล้วมันหายหายมาจนถึงวันนี้เลย
แต่ก็กลัว ค่ะ ก็ขาดจนถึงวันนี้แหละค่ะ
จากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยนานแค่ไหนแล้วคะกี่วันแล้ว
ประมาณสักที่อนุโมทนามาแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
รู้สึกจะสามอาทิตย์สามอาทิตย์ค่ะ
สามอาทิตย์ ก็เลยทำให้คนนี้เชื่อ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เขาเชื่อมาประมาณก่อนจะมานี่ประมาณสองอาทิตย์แล้วเขาเชื่อ <laughs> เขาไม่เคยเชื่ออะไรง่ายๆหรอกค่ะอาจารย์
อ่ะ คราวนี้อาจารย์ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ตามที่ได้บอกไปแล้วว่าตอนที่คุยตรงนั้นนะคะว่าเดิมทีเดียวอาจารย์ต้องแตะ
ค่ะ
นะคะต่อมาพระพุทธองค์บอกว่าไม่ต้องแตะแล้วเพราะต่อไปจะมีพระภิกษุมาเยอะมากแล้วก็ช่วยคนได้โดยมีรัศมีไม่สิ้นสุดคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้นะคะ
อ๋อเชื่อค่ะ
นะคะ
ขนาดดูหน้าทีวียัง
ทีนี้ ทีนี้ที่ดูหน้าทีวีเนี่ยไม่ใช่อาจารย์คนแรกที่หาย
อ๋อเหรอคะ
มีมาเยอะแล้วค่ะนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ประสงค์ที่จะแสดงฤทธิ์ผ่านกายวาจาและใจอาจารย์อุบล
อ๋อเชื่อเชื่อ
ให้ช่วยคนได้ไม่มีรัศมีที่สิ้นสุดสำหรับเฉพาะผู้ที่ศรัทธาเท่านั้น นะคะไม่ต้องเดินทางมาบ้านสวนพีระมิดจะมากันยังไงไหวล่ะบางคนป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี้ยจะแบกหามกันมายังไง
อืม
อนุโมทนาอยู่ที่บ้านค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องมานะคะเนี่ยหายเองถ้าอยากทำบุญก็อนุโมทนากับคนอื่นได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไม่ต้องทำด้วยตัวเองก็ได้แต่ถ้ายังอยากอยู่นะมันไม่หายอยากใช่ไหมอย่างอาจารย์เนี่ยมันไม่หายอยากเนี่ยมันจะต้องแบบ
มาเจออาจารย์
มาให้ได้อยากทำโอนมาก็ได้
อ๋อค่ะ
เท่าไหร่อ่ะถึงจะเป็นบุญบาทหนึ่งก็เป็นบุญเก้าบาทก็เป็นบุญเก้าสิบเก้าบาทก็เป็นบุญนะคะส่วนจะเกินจากนั้นแถมเป็นเรื่องของท่านนะคะทำไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนน่ะ นะคะแล้วจะมีความสุขและจะหายเหมือนอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์นี่ยังไม่ได้สารภาพบาปเลยนะ แต่เป็นการหายที่ยังไม่ได้ถือว่าถาวรเป็นปาฏิหาริย์ที่พระองค์แสดง
ค่ะ เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อแต่ก็เป็นไปแล้วมิฉะนั้นอาจารย์คงไม่เอาเงินมาหว่านเล่นเนาะ
<laughs> อืม โอ้ย
เดินทางมาจากบุรีรัมย์เนี่ย
ทำทำทำบุญค่ะทำ
นะคะ
มันช่วยทำได้ยินว่าอาจารย์ทำอะไรนั่นนะคะทำ
อ้าวถ้า ค่ะไม่ข้องใจเหรอว่าเอ๊ะเงินที่ให้อาจารย์ไปเขาจะเอาไปทำอะไรนะ
โอ้ยไม่ ไม่ ไม่ข้องใจเลยค่ะพอมาเห็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ข้องใจธรรมดาโรคหัวใจก็หมดกันเป็นแสนแสนหลายหลายแสนนะคะดิฉันก็กลัวตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
พอดีอันนี้อุ้ยไม่ได้หมดอะไรเลย
แค่หมื่นหนึ่งใช่ไหม
การนี้แค่มา
ก็ตั้งใจตั้งแต่อยู่หน้าทีวีแล้ว
ตั้งใจมาตั้งเป็นเดือนแล้วค่ะ
ตั้งใจตั้งแต่อยู่หน้าทีวี อ่าคราวนี้มาดูของคุณสนองนะ
ค่ะ
ที่อาการที่ผิดปกติอะนะคะในนี้อ่ะเอ่อ กรรมที่เขียนมาในนี้ก็ยังไม่ตรงประเด็น
ยัง ก็ยังไม่หมดเลยฮะ
เออใช่
ผม
ค่ะ
เห็นไหมอาจารย์บอกยังไม่ตรง
บอกแล้วผมสารภาพยังไม่หมด
ลองพูดมาสิถ้าตรงประเด็นจะบอกเลยว่าใช่
เออบอกเลย
อ่ะให้โอกาส
มีทั้ง ไก่หมูหมาหมูไม่มีนะมีปลา
คนอาจารย์บอกว่าคนเลยอะ
เออ
คนไม่เคยฆ่านะเคยจะทำร้าย
ไม่ได้บอกว่าฆ่าซะหน่อย
ทำร้ายมี
ทำร้ายเขายังไงอะ
ก็เมื่อสมัยก่อนวัยรุ่นเนาะก็ ผมเป็นนักกีฬาของโรงเรียนเนี่ยยกพวกตีกันก็มี
อ่าเก่ง
เนี่ย ทั้งทั้งในใน
คนเก่งอะต้องมาเป็นแบบนี้แต่มันก็ยังไม่ใช่
ก็ยังไม่ใช่ก็
เออ
มันก็ยังไม่ใช่ให้เป็นตรงนั้น
มีหลายอย่าง
ไม่รู้ว่าหลวงพ่อไม่ให้อาจารย์ยุ่งเรื่องของชาวบ้านหลวงพ่อ
อ่า
อ๋อ
อนุญาตไหมอะ
ถ้าเรื่องเรื่อง
อนุญาตเลยค่ะ
ถ้าเรื่องฆ่าก็
ไม่ได้บอกว่าฆ่า
สัตว์ปูปลา ก็มีอะไรอีก
เจ้าชู้ไหม เออสงสัยจะเรื่อง
ใช่เลยค่ะหลวงพ่อบอกว่าเองอย่าเสือก
เออเห็นไหม โอ้ยหลวงพ่อเนาะ
เรื่องของชาวบ้านนะคะ
อาจจะชู้ไม่ใช่ชู้หรอกแต่ตรงเพศตรงข้ามก็ชอบเองนะ
สมัยหนุ่ม
จะเอาหายไหมเนี่ย จะเอาหายหรือไม่หาย
ๆหายหายหายเอาหาย
หายหายครับ
ถ้าพูดเงี้ยไม่หายขอบอกเลย
ขอหายขอหาย
ก็ก็เป็นคนธรรมดา
เขามาชอบแล้วชอบตอบเขาไหม
ก็เดี๋ยวจะว่าชอบไม่ไม่ชอบตอบเดี๋ยวหาว่าจะใจดำอีกก็ธรรมดา
ซึ่งเราเป็นคนใจดีใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใจดีครับ
เราเป็นคนมีเมตตา
ครับผมครับ
โดยเฉพาะผู้หญิงหน้าตาดีนี่เราจะสงสารมากเลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกต้อง
อืม
ครับ
ยอมรับใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ท่านนายกปิดหน้า